And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง bomzaghi review นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตย้อนมาดูแพ็คที่มันอยู่นานนะครับก็คือแพ็คเอ่ออะไรนะ Championship Volume สาม Volume สามนะครับผมมันมีเวลาอยู่เป็นเดือนเลยนะครับนี่ฮะแพ็คนี้นะครับ eFootball Championship Volume สามนะครับแปดสโมสรเนาะสโมสรละสองตัวนะครับผมตอนแรกเนี่ยก็ทำไปเอ่อรีวิวแนะนำการอัพค่าพลังแนวทางกันไปหลายตัวแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ทำแล้วนะครับเพียงแต่ว่ามันก็มีหลายท่านที่ทักมาบอกว่าเอออยากจะให้ทำนะครับผมแพ็คนี้เพราะว่าก็มีหลายคนเปิดเรื่อยๆนะครับผมมันมีเวลาอีกตั้งกี่วันเนี่ยขอดูนิดนึงนะอีกตั้งยี่สิบสามวันเนี่ยมันมาเป็นเดือนนะครับผมคลิปนี้จะพาทุกคนมาดูแฟร้งกี้ เดดยองนะครับเปิดได้ไปแล้วนะครับผมสำหรับร่างนี้เป็นร่างพิเศษร่างที่เท่าไหร่ร่างที่ห้าของเดยองแล้วนะครับผมแล้วก็สามารถทำตันได้สูงสุดอยู่ที่เก้าสิบเจ็ดรวมโบนัสนะครับผมมีร่างที่สูงสุดค่าพลังของเดยองเนี่ยจะไปถึงเก้าสิบแปดก็คือร่างทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะแต่ว่าการ์ดทีมชาติมันก็ไปเล่นอีเวนต์หลายอีเวนต์ไม่ได้ในตอนนี้นะครับผมมันจะเล่นอีเวนต์ได้ในช่วงที่อีเวนต์ทีมชาติมานั่นแหละพวกทัวร์นาเมนต์ทีมชาตินะครับเพราะฉะนั้นมาดูตัวนี้กันนะครับถ้าเกิดใครรออยู่ก็ขอบคุณมากที่รอนะครับผมที่ยังไว้ใจนะครับผมไปไปดูกันครับผมถามตันเรียบร้อยเนี่ยเราจะได้ progression point มาทั้งหมดสี่สิบสี่ point นะฮะตัวนี้สามารถแบกค่าทีมได้ด้วยนะครับอัพค่าทีมได้ด้วยค่าพลังไปดีไปถึงเก้าสิบเจ็ดนะครับผมกด auto นำทางครับผมป้าบเข้าไปอ่าเก้าสิบห้ามันจะโบนัสแค่สองนะครับไปไปเก้าสิบเจ็ดนะครับผมเวลาเรากด auto มันก็จะเป็นแปด แปด สี่ แปด ศูนย์ สี่นะครับมี defending มาด้วยนะครับตำแหน่งหลักของเดยองร่างนี้จะเป็น ซี เอ็ม เอฟ นะครับแต่ว่าเขายืนเซนเตอร์ได้ด้วยนะเป็นนักเตะที่ยืนได้ ซี เอ็ม เอฟ ตรงกลางอ่ะ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ Center ก็ก็ยืนได้นะครับแต่คุณดูที่ค่าพลังเกมรับดิไม่ดีนะค่าพลังเกมรับก็ไม่ไม่เหมาะไม่เหมาะกับถึงเล่นเซนเตอร์เหมือนกับในชีวิตจริงนะดูดิสีส้มนะเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสามนะครับใส่มาสี่นะ auto มาสี่นะครับผมแต่เขาจะเด่นเรื่องของเป็นตัวตัว orchestrator มากกว่าเป็นตัวทำเกมตอนลึกอะ deep lying playmaker อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเก่งเรื่องของการครองบอลการจ่ายบอลมากกว่านะครับนี่แต่ดูแล้วมันก็เกือบปิ่มปิ่มแปดสิบสีเขียวอ่อนๆไปปลายจะไปเก้าสิบสีเขียวเข้มเนาะเออไม่ถึงแต่ไม่ไม่ถึงนะครับแต่ว่าก็สามารถปรับได้บางอย่างนะฮะเออสิ่งที่จะลดเลยนะครับจะลดเอาออกเหลือศูนย์เลยนะฮะก็คือ dexterity นะครับ dexterity มันก็มี offensive awareness นะครับเกมรุกนะครับแล้วก็ speed ต้นนะฮะนี่เดยองก็ไม่ได้เด่นเรื่องความเร็วอยู่แล้วนะเอา speed ต้นออกไปนะครับแล้วก็ balance นะครับผมมันเป็นสีส้มอยู่นะฮะเอาออกไปเลยฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บสี่แต้มนะครับออกหมดเลยนะครับอ่ะจริงๆจะเอาไว้แค่เอ่อ offensive awareness เจ็ดสิบ สีส้มได้ไหมจริงๆผมก็ลังเลนะเพราะว่าถ้าลดอีกแต้มหนึ่งมันจะเป็นหกสิบเก้าสีแดงไปเลยนะครับคือว่าน้อยสุดไปเลยนะครับก็ก็เสียดายอยู่แหละแต่ถ้าจะให้มันตรงล็อกอ่ะคือคือต้องคือต้องเอาออกหมดนะครับผมคิดว่า ซี เอ็ม เอฟ เนี่ยคือไม่ได้เติมเกมลุกมากอยู่แล้วโดยเฉพาะเขาเป็น orchestrator นะบางทีเราก็จับจับยืน ดี เอ็ม เอฟ ซี เอ็ม เอฟ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่นะเป็นสีแดงไปก็ไม่เป็นไรครับผมอ่ะเพราะว่าเราต้องการ point มาให้มันลงตัวนะเพื่อจะไปอัพค่าทีมด้วยนะครับผมอ่ะอ่าสิ่งที่จะเพิ่มเพิ่มก็คือ dribbling นะครับ dribbling เนี่ยมันมีเ dribbling แปดสิบแปด นะครับ แล้วก็ tight possession แปดสิบเก้า นะครับ เพิ่มจาก แปด เป็น เก้า นะครับปุ๊บ นี่เราก็จะได้ tight possession นะครับ เพิ่มเป็น เก้าสิบ สีเขียวเข้มนะครับ แต่ dribbling เนี่ยไอ้แปดสิบเก้า เนี่ยเพิ่มมากกว่านี้ไม่ได้นะครับ ถ้าเพิ่มมากกว่านี้เนี่ยมันจะตกลงไป overall จะตกลงไปอยู่ที่ เก้าสิบหก นะ มันจะไม่สวยนะ มันจะไม่สวยนะครับ หรือถ้าจะเพิ่ม dribbling เนี่ยผมมองว่าคุณดูที่ balance สิ คือมันอาจจะต้องเกื้อหนุนกันนะค่าพลังการเลี้ยงบอลกับ balance ทรงตัวมันจะต้องเกื้อหนุนกัน แต่ว่าเดยองเนี่ย balance ไม่ดีนะฮะ balance ไม่สูงนะครับ ไม่เหมือนกับพวกฟิลโฟเดนอะไรที่ครองบอลดีแล้วก็ balance สูงด้วยมันนั้นอาจจะคล่องนิดนึงนะครับ อันนี้ครองบอลอยู่กับเท้าดีแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่ากับพวกฟิลโฟเดนนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปอัพมากก็ได้ครับ dribbling นะ ความคิดเห็นผมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเสียสมดุลไปนิดนึงนะครับ เสียค่าพลังอย่างอื่นด้วยนะครับ แล้วก็ lofted pass จริงๆจะเพิ่มก็มันก็ไม่ลงตัวนะ พยายามปรับไปปรับมาแล้วนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเป็น ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ นะ defending ก็คงยังคงไว้อยู่นะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นจุดเด่นของเขาแต่ก็คงสีส้มไว้ก็ยังดีนะครับผมนี่ประมาณนี้แล้วกัน ถ้ามันแป๊ดแป๊ดสีแดงแป๊ดแป๊ดเลยมันจะลำบากนิดนึงในการช่วยเกมรับนะครับ แต่อย่าเอาไปยืนอย่าเอาไปยืนเกมรับคนเดียวนะ ตัวนี้ก็เหมือนกับตัวอื่นแหละที่เป็น orchestrator เนี่ยไม่ไม่ได้เด่นเด่นเรื่องเกมรับนะครับผมอ่าประมาณนี้แล้วกันครับผมเหลือค่าทีมหนึ่ง point ไปอัพค่าทีมนะครับไปเลย เก้าสิบสี่ นะฮะจับลงทีมโบนัสสามนะครับผมก็จะเป็น เก้าสิบเจ็ด นะนี่ เก้าสิบเจ็ด นะครับผมหรืออาจจะอัพ auto เก้าสิบห้า เป็น เก้าสิบเจ็ด มันก็โบนัสสองเหมือนกันมีค่าเท่ากันนะครับไปอีกหนึ่ง point นะครับก็ใส่ค่าทีมอ่าเล่น Quick Counter นะครับก็ใส่ไปเล่นสไตล์อะไรก็ใส่เข้าไปครับปึ๊บปึ๊บจะได้แบกช่วยเพื่อนแบกค่าทีมด้วยนะครับไปโอเคครับผมก็ยังเป็น เก้าสิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะยืน ดี เอ็ม เอฟ ได้นะครับ ซี เอ็ม เอฟ ได้แล้วก็ Center ได้นะครับผมแต่ Center ถึงแม้ว่าค่าพลังจะ เก้าสิบเจ็ด ก็ตามนะคอนเซปต์ของเกมตอนนี้มันก็ยังเป็นประมาณนี้อยู่ ถ้าเกิดเอ่อตำแหน่งเป็นสีชมพูเข้มหมดเนี่ยไม่ว่าจะไปยืนตรงไหนมันก็ค่าพลัง max เลยนะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่เหมาะก็ตามเมื่อกี้เราเห็นแล้วนะว่าค่าพลังเกมรับของเดยองเนี่ยเป็นสีส้มแต่ไปยืนเซนเตอร์มัน เก้าสิบเจ็ด นะครับผมว่าในอนาคตมันอาจจะมีปรับเรื่องของการแสดงผล overall นะแต่ตอนนี้ผมก็อิงตามเกมไว้ก่อนนะครับผมเนี่ย ซี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็น ดี เอ็ม เอฟ ก็ เก้าสิบเจ็ด นะแต่เพราะว่าเหมาะสมที่สุดก็คงเป็น ซี เอ็ม เอฟ นี่แหละครับแต่ว่ายืนแผนแบบนี้ดีแล้วก็คือมี ดี เอ็ม เอฟ สายเกมรับนะครับตัวนี้ก็ใช้เป็นโรดี้ช่วยนะครับอย่าเอายืน ดี เอ็ม เอฟ คนเดียวนะฮะอาจจะลำบากนะครับผมค่าพลังก็ได้ทรงประมาณนี้เท้าขวาเป็นเท้าหลักนะครับนี่ครับได้มาสวยๆเก้าสิบสีเขียวเข้มก็หลายอย่างเหมือนกันนะแต่ปิ่มๆแปดสิบปลายๆปิ่มๆอยู่แหละนะครับแต่ว่าเรื่องของการเติมขึ้นไปยิงอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ไม่ใช่แนวเนาะคล้ายๆกับพวกเตโก้คันทาร่าอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เติมขึ้นไปยิงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่าครองบอลดีจ่ายบอลดีทำเกมอยู่ตรงกลางนี่แหละดีนะครับโอเค finishing หกสิบสาม น้อยมากนะถ้าเติมขึ้นไปยิงอ่ะเออโอเค skill นะครับก็มี double touch sole control นะฮะถ้าเกิดใครอยากได้ special double touch นะฮะก็ไปหา flip flap เพิ่มนะครับมี cut behind turn มาด้วย Scott Move แต่ Scott Move นี่ไม่ชอบเลยเมื่อ นักเตะคนที่มี double touch แล้วมี Scott Move มาด้วยเนี่ยเวลาเรากดมักจะไปติด Scott Move นะครับเป็นอุปสรรคในการกด double touch นะครับเนี่ยมันน่าจะมีไอเทมลบลบสกิลเนาะมีแต่ไอเทมเพิ่มสกิลลบสกิลอันเก่าอะดั้งเดิมออกเนี่ยไม่ชอบอะไรเงี้ยนะแล้วก็มีสกิลพวกเอ่อจ่ายบอลนะฮะ one touch pass through passing weighted pass ไอพวกนี้เป็นสกิลพื้นฐานของ All Chester อยู่แล้วนะฮะต้องมีนะไม่มีก็ลำบากนะครับถ้าเปิดสกิลเพิ่มนะฮะจะไปเพิ่มเกมรับก็ได้นะ interception อะไรพวกนี้ man marking ก็ได้นี่ยืนตรงกลางมันต้องช่วยเกมรับได้บ้างนะครับประมาณนี้แล้วกันนะหรือว่า fighting spirit นะก็เป็นสกิลที่จำเป็นทุกตำแหน่งอยู่แล้วนะครับสำหรับ fighting spirit นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับนี่เป็นร่างพิเศษของแฟรงกี้ เดยองร่างที่ห้านะครับก่อนหน้านี้ก็มันมีสี่ร่างแล้วอันนี้เป็นร่างดึกดำบรรพ์เลยนะร่างพิเศษดึกดำบรรพ์เก่าคึกมากนะครับผมค่าทีมมันสเปะสปะเนี่ยพวกเนี้ยสองร่างเนี้ยร่างดึกดำบรรพ์นะอันนี้ร่างในแพ็คบาซ่านะครับค่าพลังค่าทีมมันก็จะสเปะสปะนิดนึงเนาะอันนี้ร่างทีมชาติอย่างที่บอกไปนะร่างทีมชาตินี้ก็จะตันเก้าสิบแปดนะครับอันนี้เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ดนะอันนี้คือร่างใหม่ของเรานะครับอันนี้เป็นร่างตัว standard นะครับผมซึ่งทุกร่างเนี่ยไม่มีสไตล์เปลี่ยนเลยนะครับเป็น All Chester หมดเลยนะครับไม่ไม่เคยมีการ์ดเขียวมาก่อนนะครับและทุกร่างเนี่ยยืนตรงกลางได้หมดนะ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ และ ซี บี นะครับผมถ้าเทียบค่าพลังเม็ดต่อเม็ดนะถ้าเป็นร่างของเราร่างใหม่นี้เนี่ยก็จะสูสีกับร่างนี้นะร่างนี้มันเป็นแพ็คไอ้นี่ปะถ้าจำไม่ผิดนะครับลักเอ่อร่างที่อยู่ในแพ็ค Spanish League ที่การ์ดมันจะค่อนข้างเหมือนการ์ด standard อ่ะเออใช่ใช่ใช่ร่างนี้อยู่ใน Spanish League อะครับสูสีกันนะร่างสองร่างนี้สูสีกันนะครับดูฮะแต่ว่าไอ้ร่างนี้dribbling ดีกว่าด้วยนะเนี่ยอัพนิดเดียวเองอะถ้าร่างนี้อัพนิดเดียวเองนะถ้าใครเปิดได้ร่างนั้นนะครับแต่การ์ดมันไม่สวยไง <laughs> การ์ดมันเหมือนร่าง standard มากไอ้การ์ดแพ็คนั้นนะไม่ค่อยมีคนเปิดนะความสวยของการ์ดก็ส่วนหนึ่งในการเลือกเปิดด้วยนะครับอารมณ์อื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับเนี่ยคล้ายกันกับร่างนี้เลยอ่ะแทบจะก๊อปมาเลยนะแต่เสียเปรียบนิดนึงเรื่อง dribbling นะครับแต่อย่างอื่นเนี่ยเหมือนก็เหมือนจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยด้วยซ้ำนะครับผมส่วนสกิลเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะครับทุกร่างเนี่ยออกมาไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะครับผมประมาณนี้นะฮะสำหรับเฟรงกี้ เดยองนะมันก็ใกล้ๆเคียงกับร่างนี้นะร่าง Spanish League แต่การ์ดสวยกว่าเยอะนะร่างนั้นการ์ดไม่สวยแพ็คนั้นอ่ะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับเฟรงกี้ เดยองนะฮะก็เป็นตัวกองกลางที่อาจจะอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่ามันอยู่เกรดสูงแต่ยังไม่ถึงกับ world class นะยังไม่ถึงตัว top ๆของเกมนะครับยกเว้นในอนาคตถ้าเกิดว่าเออเขาเอามาทำ
Seen a lot of change,
เป็น big time อะไรพวกนี้ก็ว่าไปอย่างนึงนะ
been through a lot of pain.
<laughs> แต่ถ้าเป็นร่างตัวพิเศษอะไรประมาณนี้การ์ดไฮไลท์พวกนี้ก็อารมณ์ประมาณนี้แหละครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะใครที่เพิ่งมาชม
Things are not the same as they were a year ago.
ช่อง bomzaghi review ฝากกด
All be okay, I move on each and every day.
ติดตามให้ด้วยนะ ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดี
The past is where it stays,
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวล ตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to